เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เอาละมาวันนี้เราจะมาเล่นเกมคูกัน พวกเราพวกเราเล่นกันสองตาแล้วเราเห็นว่าส่วนใหญ่คนจะไม่เอาของกันนะ
ใช่ ใช่ใช่
แต่ที่เราสังเกตมาคือที่จะไม่ค่อยขวานสเปรย์เขาจะไม่ค่อยเอา
ซึ่ง
ซึ่งอย่าถามว่าก่อนว่าเราตายด้วยอะไร
ด้วยอะไร
ไอ้นี่ไอ้เพื่อนผมไอ้ไอ้คนที่มันบอสเนี่ยมันแบบบัญชี มันมันโดนไฟช็อตตายและผม
เราโดนคอมโบโดนไฟโดนไฟฟ้าปุ๊บทีนี้ครูใหญ่ก็เข้ามาต่อยหลัง
ของของผมโดนโดนแสดงโดนเถาวันนะ เอาอันนี้มันนี่เก็บในเกมไม่มาตรงนี้เหรอ
ใช่ นักกัด
อ๋อ อ๋อข้าเข้ามาแล้วยับบันี อ๋อข้าซื้อข้านี้ดีกว่า
ค่ะเลย
พยาบาลโรงเรียน
โอเคสุดยอดสุดยอด
เกิดมาพ่อกับพ่อแผล แต่นั่งเล่นสเก็ตจะเกิดมาพ่อกับโซดากับอันใหญ่ เออไม่เป็นไร ถือว่าครั้งนี้ผมจะ ครั้งนี้ผมใจคาดครั้งนี้ผมใจคาดที่ดีกว่านักเล่นสเก็ต อะไรมาบอสเอ็งมีอัญมณีไหม
เนี่ยกูซื้อนักกันแกล้ง
เออ
มันมันมีเป๊ปซี่โคลา
เออของข้าก็มีเป๊ปซี่โคลานะแถมมีกล่องพยาบาลด้วย เอาล่ะมาบอสเอ็งมายืนอยู่ตรงนี้ยัง เอาล่ะมาเข้าเลยอุ้ยเอ้ยเดี๋ยวมันนึงมันมันสิบเอ็ดคน
เข้าเลยเข้าเลย เออเข้าไปช่อง
รอรอตอนต่อไปก่อน
รอรอตามต่อไป
รอตอนต่อไปโอ้สิบเอ็ดคน
เก็บไปไป Seven เข้าไป
เอ้ย
เข้ามา
เข้ามาแล้วเอ้ยเข้าแล้ว
สวย เออลืมแนะนำช่องผมชื่อช่องว่าคนคนติดเกมนะ
ผมคนติดเกมไอ้ที่มันเปลี่ยนช่องมันเปลี่ยนชื่อช่องหลายครั้งละ คือคือว่าว่าช่องมันไม่ค่อยทำคลิปอยากจะผู้ติดตามไว้นะขอให้ผู้ติดตามสวยผมติดตามมันเถอะ เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นแรงผลักดันให้มาทำคลิปทีหนึ่ง
ช่วงนี้ผมขี้เกียจ
ใช่ ถ้านี่ผมก็ขี้เกียจเหมือนกันแหละ แถมติดเรียนด้วยเอาง่าย
ทุกคนเข้ามาเพิ่มเออ สวย คนไม่มากนะเดี๋ยวเกี่ยวเสียงแตก
เออแล้วคนรู้ไหมที่พลาด รู้ไหมตอนที่มีอัดคลิปดิไอ้ยังว่าตลกมากเลย เราพาให้ดูหน่อยได้ไหม
ผมคือนักพากย์
เออเราพาให้ดูหน่อยได้อีกยี่สิบสามวินาทีผมตัดไปตอนไอ้นี่จะพากเลยนะ สามสองหนึ่งอ่ะเดี๋ยวว่าเราจะมาฟังไอ้นี่พากเสียกัน สามสองหนึ่ง
คุณเกิด
ไอ้ เอาจริง
ใครจะเตือนเราว่าสูตรพริกคืออะไรอ่ะ
อ่า สุขนี่คือการที่ปากกระดาษใส่คนใจคุณก็กลายเป็นผีบ้า แล้วงั้นคุณก็ทำการพังโรงเรียน
ตกลงไม่มีใครสุดยอดก่อน จี พี เอ็กซ์ เอออ้าว
ไอ้นั่นมันเร็วกว่าของผม
ใครทำกู ยอมรับมาใครทำกู ถ้ามึงไม่บอกนะอย่ากินตับไตได้พึ่งมึง กูจะกินให้หมด กินให้หมดเลยกูจะควักไส้ออกมา
ทุกคน ทำไมทำไมครูดูผีบ้าจังเลย
กูมึงสาวเนี่ยมึงไม่ออกไปไม่ได้ถ้ามึงออกไปกูจะควักไส้มึงออกมาแดก
เอาจริงดิ สามชั่วโมงต่อมา
สามชั่วโมงต่อมา
ว้า
ยูมันเป็นเวลาสามชั่วโมงเธอไม่กลับมาโอ้ยฉัน ได้ยสน ไปเถอะ
ฝ้า ฝ้าฝ้านี้ก่อนเท่ากับ ฝ้าฝ้านี้จากครูปากปลาร้าก่อน
ไปที่ห้อง
ปากปากเหมี่ยมปลาร้าเหมี่ยมปลาแดก
ค่ะ
เกิดยังขึ้น
คุณครูใจร้ายถือไม้ฟาดนักเรียน
อ่านเองเลยนะผมขี้เกียจพากนี่ก็ขี้เกียจพากแล้ว
มึงตายมึงตายแน่มึงตาย
ในผมบอกนี่กูบอกว่าไอ้ทำไมขี้เกียจมากวะ อ่ะแต่มาบ้างอย่าลืมนะคะดิหาแผ่นไม้
โซดา
นี่ไงแผ่นไม้
ขอทำกำไรก่อน
คราวนี้คุณคราวนี้คุณแจไว้เปิดล็อกเกอร์ อย่าตาย
ว้าว
เรารู้นะว่าอาจารย์แพ้อะไรอาจารย์แก
บักกูมึงสิมาหาพ่อหาแม่มึงดี
ว่าดีๆเลยมาฆ่าดิ
มึงมึงอย่าไม่เนี่ยไม่เนี่ย นักแกล้งมันก็ดีอย่างนี้เอง มันเอ้าแล้วใครไปตายโง่แล้วอย่าตายโง่
อ้าว มันมันไม่มีใครเปิดเกมมาตายนี่เปิดเกมมาตายเลย อ่ะแต่มาครั้งนี้เรารู้ว่ายัมนีจะเป็นฮะแต่นั้นเราเก็บไปด้วย
ไม่แผ่นไม้แล้วเรานักแกล้ง มึงแย่งกูหมดเลยว่ะ Seven
กูกูคือนักสเก็ตบอร์ดความเร็วคือเรื่องคือเรื่องของเวลา
ความเร็วคือโจรความเร็วคือเรื่องของโจร
ใช่กูเจอกับดัก ใน
เห็นไหมไอ้ที่เติม Robux ไอ้ไอ้นั่นไง
ในในเกมนี้อันทุกไอเทมทุกอย่างสำคัญหมด
กับเหรียญเหรียญ
ผมผมจะบอกอย่างหนึ่งนะโลหะจะเป็นจุดที่มีของเยอะสุดถ้าเกิดว่าจะไม่มีคนมา loot เพราะโลหะมันมีสิทธิ์ที่จะเกิดไอ้พวกกระดาษโซดาเงิน
เรือ
เพชรและก็อื่นๆอีกมากมาย
มันปวดใจ
โอ้ตอนนี้ของมีตัวเต็มละ เออ เดี๋ยวขอดื่มโซดาหน่อยแล้วกัน ขอดื่มโซดาสักหน่อย
ใจร้าย
โอ้ดื่มดื่มโซดาสามกระป๋องแล้วตูรู้สึกว่าตูมีพลัง
ใจร้าย ใจร้าย
ตูไม่ดีดตายเลยเหรอวะ
ไม่มีใครไปหาเพื่อนเลยชุบเลยเหรอ
ตอนนี้ตูกำลังวิ่งไป
กูไปชุบมันเองกูคือไปเอง
เอามันอยู่อีกฝั่งนึงไม่เป็นไรเอามาเก็บเหรียญก็พอ
เดี๋ยวมันจะตายเอาเดี๋ยวกูไปชุบก่อน
เออฮันนี่กำลังฮันนี่กำลังทีมคือสิ่งจำเป็นสุด
มึงอย่าหนี มึงอย่าหนีโอ้ยกูไม่ชุบแม่งนะ ถ้ามึงหนีอ่าโอเคกูไม่ชุบปล่อยมันตายไปซะ
โอ้ยอยู่
มึงก็เตือ มึงชุบไปเลย Seven ปล่อยมันตายไปซะ
อ่ะจบ ใครบอกว่าอย่าขยับเอง
เออ
อันมันเราเล่นกันต่อเถอะ เนี่ยแหละ
หนักเออ
คนคนแบบนี้มันเป็นอะไรกันก็ไม่รู้บางคนเอาแต่เงินไม่สนใจของหาจะเป็น
เออ
วางกับดักก่อนลูบินกับดักวางวางไว้ตรง safe zone คู่ยูใสคู่ยูใส
ด่านสามมาของแท้
อืม ครั้งนี้เงินในเกมนี้กับอัญมณีในเกมนี้จะเป็นหมดฮะ
กูกำลังตามหาเทคนิคเพื่อซื้อคาร์ด
เฮ้ยดูจะเหรียญ เจอเจออันนี้
ว่าตอนเนี้ยทุกเกมแม่งมีคาร์ดหมดเลย
เออขนาดขนาดเกมตรวจคนอะยังมีค้าเลยครูมา
คามุย
พุทธกุลอือ เออลบไป เก็บ
พยายามใช้กับดัก
ลูกลูกบอลกระดาษเป็นสิ่งที่จะเป็นสุดในเกมนี้ เพราะทุกตัวแพ้ลูกบอลกระดาษด้วยแต่ไอ้ถวันกับไฟฟ้านะ
ไปละ
ไอ้ว่ารอครูด้วยนะ ถ้าครูมาก็แค่ปาพุทธกุลไปนะ
กูกำลังไปที่ห้องนั้นอยู่
ทุกเหมือนกับว่าค่ะเหมือนกับว่าค่าในเกมนี้จะไม่ได้ช่วยอะไรนะคือช่วยคือตอนเกิดตอน ตอนเกิดนั้นเราจะได้ของมาแทน ของข้ามีชุดเครื่องแพทย์ ตอนแรกว่าจะพยาบาลอยู่แล้วแต่เห็นชุดเครื่องแพทย์แล้วมันดี
เกลียดด่านสี่
เออเฮ้ยข้าได้แผ่นไม้แล้ว
เกลียดด่านสี่ สุด
เฮ้ยข้าเจอพระคัมภีร์
เอ้าไม่มีใครเจอเลยเหรอวะเนี่ยแผ่นไม้ต้องสามอัน
ของของข้าเจอแล้ว
มันไม่วางอยู่ตรงแถวๆนั้นเลยอ่ะไม่มีใครเจอเลยอ่ะ
ครูมาเลยครูผมมีพุทธโก
ลูกเหลือสองอันสุดท้ายเมื่อกี้กูวางไปสามอันแล้ว
ผมมีพุทธกุล เอ้ยเหลือสองอันของข้ามีอยู่บอส
โอเคเอาไปเลยเอาไปวางเลย
ดื่มโซดา
ลืมแล้ว
Is ready to go คือเมื่อวานนี้พวกเราเข้าดาวรออัปเดตใช่ไหม เมื่อวานที่พวกผมเขาดาวเราอัปเดตตัวการ์เด้น
ทาโก้มาเกือบหกรอบ
เอออีเลนี่ทาโก้ฝนตกเป็นทาโก้
อะไรแล้ว อ่าเรียบร้อยชนะทำไมมัน easy ขนาดนี้วะ
เอาล่ะมาคราวนี้เราจะหาของจำเป็นก่อนซึ่งของจำเป็นในที่นี้เลยก็คือตะเกียง
อืม
ตะเกียงในเกมนี้จะเป็นสุดกับพวกของรักษาแล้วก็เอาเอาง่ายๆทุกอย่างในเกมนี้ไม่จำเป็น
เอ้า น้ำน้ำน้ำกูหายไปไหนหมดหรือว่ากู
อิงดิบเข้าไป
โซดากูมีตั้งสองขวดนะ
ก็
กลัวจะเผลอแบบกดทิ้งตอนไหนก็ได้
อาจจะมีคนเก็บไปแล้วก็ได้
เออใช่ ใครว่ามันเก็บไปอ่ะหืม
ไม่รู้บอสแต่ทำไมคนเข้าฐานแค่เนี้ย
อ่ะเหลือกี่คนในห้องเนี่ย
สามคน
สามคน
มึงเอาจริงดิ
ออกไปทำไมกันวะ แล้วเหลือกันสามคนมันจะ
ไอ้บอส
รอดไหมเนี่ย
ของข้ามีตะเกียงแล้วตอนนี้ ไม่ต้องห่วง เอาจริง
มีแต่คนกดออกแน่เลย
เออเพื่อบางบางคนก็หัวเราะบางคนคนเพื่อนมาชุบไม่ทันก็ออก
มาแล้วมาแล้ว
บางคนก็เน็ตหลุด แต่ที่แน่เราไม่เราไม่รู้จักใครสักคนเลยดียกเว้น
มาเถอะจิบจิบ อะไรอีกเนี่ยกูกำลังเล่นนั่งเล่นเกมเลยมึงมาโทรมาทำไมวะ อาจารย์ใหญ่เกิดอะไรเอ้ยมีนักมีนักมีนักเรียนบ้าคลั่งกำลังไล่ตีกูอยู่ มึงหมายความว่าอะไรทำไมไม่ตีเองวะ พวกเราเราโดนกักขังช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
กูรับประตู
โอ้ยหายกูทำเองตัวสูงตัวเปล่า ช่วยด้วยช่วยด้วยไม่ไหวแล้ว
พี่จ๋า
เออเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูให้
พี่จ๋าไม่ไหวแล้วน่าจะเจ็บ มือมือมือภาพที่เหี้ยมาก เก็บเอาละมาคดีอย่าลืมนะเราต้องหาเสลียง แจ้สำคัญไม่สำคัญก็ไม่รู้ที่รู้กูมา
กูมีโซดา แล้วก็มีโซดา มีโซดา โซดา ดา
ผมจะได้อะไรเดี๋ยวมันกระได้กระดีกระได้กระได้โอ้
น้องของเต็ม
และผ้าแผล ทุกคน ตอนนี้เราได้เจอกับผู้ใหญ่
ของกูเต็มไปหมดเลยอ่ะ คนของกูอะเนาะโทษที ที่เชียง
เชียงเอ้ยบอสก็เจอของจะเป็นว่ะ
ห้องมันดูเล็กลงหรือว่ามันว้าหรือเปล่าวะ
ไม่อะครั้งนี้เราเรืออยู่ในสองลุมสาม
Big way the taco
อีเลน
ได้เฉียงมันมา
อีเลนนี่ถ้าโกเมื่อวานนี้ผลไม้เราติดดิสโก้รัวๆเลย
ใช่อุ้ยอย่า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 แย่งนะ
เมื่อวานนี้แอดมินเขามาเสกเลเซอร์ใช่ไหมไม่โดนฟาร์มเราเลย
ใช่
ไม่โดนฟาร์มใครสักคนด้วย
ใช่เขามีอยู่สองสามคน น่าจะอยู่แถวๆหน้านะ
มาหาแถวๆห้องตันก่อนไม่ก็โรงอาหารบอส โรงอาหารของเยอะสุดละ
นี่ไง ทำไมไม่เจอเฉียงแล้วว่าเจอแค่เดียวเอง นี่นี่เฉียงอีก
ไม่มีเสียเกียร์แล้วตอนนี้ ผมก็จะช่วยพยาบาลและครูก็มา
วางกับดัก
แล้วน่าจะลูกบอล
เอ้าวางกับดักพอดีสามอัน
ไอ้บอส ไอ้ต้องการช่วยพยาบาลไหม
ไม่เป็นไร เราต้องการเฉียง
ช่วย ผมอาจจะเฉียงแล้ว
โอเค ลูกบอลกระดาษเข้ามา
และของและของข้าเจอสและของข้าเจอสมุดเวทมนต์
สวย ได้อยู่ได้อยู่
เดี๋ยวข้าเดี๋ยวข้าเอาให้อีกด้วยนะหอหนึ่งตอนนี้ข้าขอใช้สมุดเวทมนต์ก่อนเพราะข้ารู้สึกว่าพออยู่แถวนี้
กูรวยโซดาจัดอะ
ขอเต็มแล้ว
โซดา
อันต่อมาได้เวลาเปิดตู้ แล้วก็ทำการใช้ผ้าแผล โอ้ยทุกคน
บอกเลยว่าดื่มโซดาเป็นว่าเล่นอะ
โอ้ ไอ้ ไอ้บอล
โอ้ ตรงนี้อย่างเยอะจัด
ทุกคนดีทุกคนดีเลยตอนนี้ ทุกคนดีเลยที่ทางเจ้า เอาทาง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 ออกทางออกทางออกตรงนี้มันก็มี
ไม่มีใครเจอเลยเหรอวะเดี๋ยวเราเหลือสองคนหรือเปล่าเนี่ยโอเคสองคน
ผมลมหายหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ หายใจออกปี เอ็งมีสมุนเวทมันไหมตอนนี้ สมุนเวทมันนี่แค่ขอขนมมาซึ่งข้าเจอบ่อยมาก
กูเจอเฉียงโคตรเยอะเลยน้ำเสียแล้วโอเคครบแล้วครบแล้วเหลือแค่กู
ทุกคน
เหลือแค่ผมเราก็จะชนะ นี่
อะ
เอ้าเหลือหนึ่งอัน
ดูได้ดูได้อยู่ตัวมีเขียนหนึ่งอันอยู่
ยอดไป
ในเซิร์ฟนี่เหลือแค่เราสองคนแล้วว่ะ โอ้ยี่สิบสี่นาที ผมรู้สึกว่าทำไมเวลามันผ่านไปไวจัง
ไม่ใช่
ระหว่างนี้เราซื้อพวกก่อน ซื้อเพื่อแล้วก็คดีก็ทำการ
โซดาใช่ไหม
กุญแจ กุญแจก็ไม่ค่อยจะเป็นสักเท่าไหร่เดี๋ยวเดี๋ยวขุดเดี๋ยวขุดหลุมก่อนนะ หลุมนี่แหละของดีเลย เขาบอกว่าหลุมมันจะพาไปฝั่งอีกฝั่งหนึ่งดังนั้นเราจะลองมุดหลุมดู โลหอมาในนอกแบบ เฮ้ยหลุมตรงนี้ไม่ใช่ต่อกับโรงอาหาร
เวอร์
ของดีเลยนะนี่ แบบเอาของจากโรงอาหารปุ๊บมุดหลุมเอาของมาเก็บ
แต่ที่ไม่ดีคือเพื่อนหายไปหมดเลย
ใช่
สิบสองคนเหลือสองคนโอเคสี่คนหายไปหมดเลย มาละ กลับมา
ผมข้าอยู่ เอ้ย
โอ้ยพวกเด็กพวกนี้แม่งวิ่งไวกันชิบหายพวกกูตามไม่ทันเลยแม่งคืออะไรวะ ตอนนี้แม่งบ้าข้างมือหมดแล้วเหลือแค่สองคนเองที่ชิบหายแล้ว เฮ้ยบักเข้าบักเข้าบักเข้ากูมีเหล้าให้มึงแดกเอาเปล่ากูมีเหล้าให้มึงแดกเอาไหม
กูรู้นะ
เอาเอาดีเอาดีอยากแดกเหล้าพอดีเลย มามาเดี๋ยวให้เราให้เราเอาไปโยนไปโยนไป บักเข้ากระโดดด้วยนะเอ้ยบักบักเข้ากระโดดกระโดดนะเออกระโดดทั้งหมดเลยบักเข้า
อูมามิ
โอ้ยพอดี
รู้ว่า มาหาคลิปกันใช่ไหม หาคลิปคอมพิวเตอร์ อ้าวเรามากันนี่เราอยู่ในโรงอาหารฮะโรงอาหารไม่เคยวางกับดักไว้มั่วซั่วนี่
กูนี่ กูเผลอกูเผลอวางอ่ะ
เอ้ย นี่ไงพวก เดี๋ยวข้าคง อะไร
มันกินใช่ไหม
โอเค ระหว่างนี้ข้าขอเข้า safe zone แป๊บนึงก่อนนะ
โอเค
วี
เออว่า
เอาล่ะมาเราจะมาขุดหลุมตรงนี้กัน เราน่าจะขุดหลุมไป safe zone สองที่เลยฮะ
มันที่มันหายไปหมดเพราะว่ามันมาหากูหรือเปล่าวะ
เออ เดี๋ยวไปถึงนะครับขอไปปิดประตูก่อน รีบปิดรีบปิด
เว้ยเว้ยสุดา
เฮ้ยเราของมันเข้าไอ้บอสเข้าเดี๋ยวจะตี
เว้ย
ช่วยด้วย
เว้ย
มันเข้ามันโจมตีข้า เดี๋ยวเดี๋ยวข้าหนีเข้าไปในหลุม safe zone ก่อนนะ เออโอ้
รอดไหม
เออตอนนี้กูก็อยู่ใน safe zone อยู่
เฮ้ยมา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 ช่วยให้ช่วยให้
เออบักเท่า ผมเผลอไม่ได้เลยนั่นนี่
โอ้เข้า ค่าชีวิตแล้ว
ไม่ไม่ไม่เกินอีเท่าอ่ะ
อืม
บักเท่าไม่เกินอีเท่า แต่ที่แน่นอนเลยเท่าทั้งคู่ อ้าว อ้าวมาคนนี้เราจะมาหัวต่อกันเลย ได้ของดีแล้ว ได้เวลาแก้แค้น
กูมีลูกบอลตั้งหลายลูก
เออจริงนะลูกบอลในเกมนี้มันสำคัญมากเลยลูกบอลในเกมนี้เนี่ย
หาง่ายอยู่
เฮ้ยทุกคนครู
มากูมีลูกบอลตั้งหลายลูกมันต้องโดน
ครูโดนลูกบอลอุ้ยขอบคุณนะครูที่ drop โซดามาให้ ของข้าของข้าในคลิปคอมพิวเตอร์หลายอันละ
เวลาเหลือสองคนมันก็ดีอยู่อย่างนึงก็คือมันไม่มีใครมาแย่งของเราเยอะ
ใช่แต่ข้อเสียเลยคือมันจะหาของช้าไง
ต้องการชิปแต่คือไม่มีสักอันเลยตอนนี้
ตอนนี้ของข้ามีคลิปอยู่สักประมาณอ่าสามอัน กับดักวางไว้ก่อน
มันจะเยอะที่ลูกบอลกับโอ้โหของสำคัญ
ไอ้บอล กูรู้สึกว่าตอนนี้ บักเข้ามันหายไปแล้วว่ะ
อืม
หรือหรือว่าถ้าเกิดว่ากูทักมันจะโผล่มาวะ
เออว่ะ ทำทำเธอ วางกับดักก่อน
โอ้ยเจอคลิปอีกแล้ว ทำไมของไอ้บอสคลิปมันหายากจังวะ
เออ กับดัก กูเป็นกูจะเป็นนักวางกับดักไปเนี่ยเฮ้ยมันมีคลาสนักวางกับดักไหม
แต่ว่ามันจะมีอยู่นะพวกมันจะมีค่าหนึ่งที่เกิดมาพร้อมกับกับดักไง
เออเพราะ ใช่ เว้ยมึงเข้ามาดิกูมีทั้งหลายอย่างอ่ะบอกไว้ก่อน
ตัวอยู่ในโรงหาตอนนี้
นี่ไง ว้ายกากเลย
เรามีเงินเก้าเหรียญ
คุณครูแม่งโคตรกากอ่ะ
เอาจริงนะเรดาร์คูในเกมนี้คือพังมากเอาจริง
รู้ไหมว่าสิ่งที่สำคัญเอ่ยสิ่งที่แบบน่ากลัวที่สุดก็คือเถาวัลย์กับ
สายไฟ
ใช่
ไอ้ไอ้ไอ้ของที่มันไม่น่ากลัวมันทำ damage โคตรแรงอ่ะแรงกว่าครูอีก คือมันทำให้คือมันไม่ทำให้เราล้มเว้ย
แต่มันทำให้เราเจ็บช้า
ใช่
ช้าติดชา
ไอ้บอส
นี่
ระหว่างนี้เราได้เสียตะเกียงละ
มีแสงไฟให้อุ่นใจสักทีเดินเข้าไปไม่มีอะไรให้ที สุดา
อู้ตรงทางออกโรงเรียนเงินเต็มเลย เฮ้ยว่าเจอสมุด
จริงเหรอ
เอาเอาไหม เอาไหมเอาไหมวัดวัดวัดเอาไหม
เอาดิว้าวดักสองทางเลยอี
ไอ้บอสปาเลย ปาเลยมันเข้า
วิ่ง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 
ไอ้บอสปาเลยไอ้มีกระดาษอยู่ไม่ใช่เหรอ
เออใช่ นี่ไงเออ
เออเอาเดี๋ยวข้าทิ้งให้ทำไมนะรีบเอารีบเอา
สุดาเด็กเด็กสุดา ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
หนัก โอ้ยของข้าเผลอทิ้งโซดา
กูนึกว่าของเนี่ยกูจะเก็บอยู่
โอ้ยขอในห้องนี้มีเงินเยอะมาก
โอ้ยมึงมาอะไรกันเยอะแยะขนาดนั้น
นี่มันประชุมนี่มันประชุมโรงเรียนใช่ไหมเนี่ย
เออ
เอ้ยของข้าจะครูเลยแจกโซดา ทำอะไรฉันไม่ได้หรอกสมีหอน สมีหอนทำอะไรฉันไม่ได้หรอก
คุณครูสมรศรีไม่ล้างจีตอนเข้าเรียน
อย่าพูดแบบนี้สิบอสเดี๋ยวเจ้าข้าก็เดี๋ยวเจ้าข้าก็ติดเลี้ยงอีก เออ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 ดื่มโซดา
ตัวอะไรอ่ะ
นักสอน ไอ้บอส
มึงไม่มาทางกูบ้างวะเอาเชี่ย
ไอ้บอส ของข้าโดนดักสองว่ะ
ชิป ชิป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 
อ้าว
ว้าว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 
อ่ะต่อไปคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับเจอกันบ๊ายบาย
อีพีหนึ่ง